แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม <laughs> เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า อย่างนั้นเลยฮะเลือกได้ไหมเลยให้ขายความบันเทิงในแบบแอคชั่นระทึกขวัญ หรือซาดิสไล่เชือดไล่ฆ่ากัน ไม่ใช่นะครับผม นะครับ ตรงนี้ <laughs> คือดูไปก็สงสารว่ะ คือมันเริ่มเรื่องเลย มันโดนแกล้งเลยฮะ คนดูน่ะ ก็จะคิดตามกับหนังว่าที่นางเอกทำเนี่ย มันผิดหรือถูก หรือมันไม่ผิดไม่ถูก มันเป็นอารมณ์และก็สัญชาตญาณของคนนะฮะ ที่ต้องทำอย่างนั้น พ่อแม่เนี่ยก็บูลลี่นะฮะ ผมพูดอย่างนี้เลย นะครับบูลลี่แล้วเธอก็เก็บกด มันบูลลี่กู กูไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ฮะ คือหนังเนี่ยมันอิงความเป็นจริงนะครับผม ตรงเนี้ย แค่เรื่องการบูลลี่นี่ฮะ จากเรื่องเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับผม ไม่ใช่ดูน่ารักนะ ไม่ใช่คนอวบนะฮะ อันนี้คือคนอ้วนเลย แล้วก็ไขมันเต็มไงถูกไหมฮะ ไขมันเต็มเลยใส่ชุดบิกินี่อะไรเงี้ยอื่นที่ผมเคยดูอ่ะ ไม่เคยเห็นตัวละครที่อ้วนๆแล้วมันเล่นได้แบบถึงพริกถึงขิงได้แซ่บได้ร้อนแรงเท่าเธอมาก่อนนะครับผม แต่มีอยู่คนหนึ่งนะฮะ เป็นโจรนะครับผมฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย มันไม่บูลลี่นะ แล้วแถมอะฮะ มันเข้าใจคนอ้วนด้วย มันเข้าใจนางเอก มันเข้าใจนางเอกว่านางเอกเนี่ยอยากกินอะไร เข้าใจเรื่องรูปร่าง ให้ผ้าไปคลุมร่างกาย ไอคนที่เข้าใจเราเนี่ย มันเป็นโจร มันเลว ไออีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็เป็นคนที่ไม่เข้าใจเราอะ แต่เป็นคนดี <laughs> คือพูดยากมากเลยอะ สวัสดีครับ เจ้าป่าเขย่าโลนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวหนังที่เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องPIGGY อย่าบูลลี่คนอ้วนนะครับผม หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังจากประเทศสเปนนะฮะ หนังจากทางฝั่งยุโรปนะครับ ใครที่เห็นโปสเตอร์นะฮะ จะเห็นผู้หญิงอ้วนนะฮะ เลือดโชกเต็มตัวเลยนะครับผม แต่หนังเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่หนังไล่เชือดแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังกันนะครับ ผมรีวิวนะฮะแบ่งเป็น 6 ด้าน รวมถึงภาพรวมของหนังด้วยนะครับ ด้านแรกคุณภาพงานสร้าง หนังเรื่องนี้คุณภาพงานสร้างแบบหนังอินดี้ทุนเล็กจากทางฝั่งยุโรปนะครับ ไม่มีอะไรโดดเด่นเน้นขายการเล่าเรื่อง และองค์ประกอบด้านการให้ข้อคิดกับคนดูเป็นหลักนะครับ งานด้าน production เนี่ยไม่โดดเด่นปกติแบบหนังอินดี้ทั่วๆไปนะครับ ผมเลยให้ เฉยๆนะครับผม ด้านที่ 2 บทหนังและการเล่าเรื่องนะครับ บทหนังเรื่องนี้นะฮะ มันจะน่าติดตามเป็นแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ ไม่ใช่หนังแอคชั่นผจญภัยไล่เชือด หรือระทึกขวัญ ผมมองว่านะครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวสืบสวน เต็มรูปแบบด้วยนะครับผมไม่ใช่หนังระทึกขวัญอะไรเลยไม่ใช่นะฮะสืบสวนแล้วก็ให้ข้อคิดกับคนดูเรื่อยๆนะฮะ จนตอนจบเนี่ยก็มีบทสรุปที่หักมุมนะครับเป็นแนวสืบสวน แล้วก็อาชญากรรมนะครับผมมากกว่า คือคนเห็นโปสเตอร์เนี่ยจะเข้าใจผิดว่าเป็นแนวไล่เชือดไล่ฆ่าล้างแค้นกันไม่ใช่นะครับคนละเรื่องเลยเข้าไปในโรงเนี่ยก็อีกแบบหนึ่งสอบสวนอาชญากรรมนะครับผม ตรงนี้นะฮะการเล่าเรื่องผมอะชอบ เพราะมันไม่ธรรมดานะฮะการเล่าเรื่องตรงเนี้ยไม่ใช่หนังแบบสืบสวนแบบเส้นตรง ไม่ใช่ มันจะมีจุดพลิกผันหลายครั้งหลายครานะครับผมกลุ่มเพื่อนที่มาบูลลี่นะฮะแล้วจะมีไอ้โจรนะครับผมไอ้ฆาตกรต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมันน่ะมีมิติของการเป็นคนอ้วนแล้วก็การเห็นอกเห็นใจกับนางเอกอยู่ อา แล้วคนดูน่ะก็จะคิดตามกับหนังว่าที่นางเอกทำเนี่ยมันผิดหรือถูก หรือมันไม่ผิดไม่ถูก มันเป็นอารมณ์และก็สัญชาตญาณของคนนะครับที่ต้องทำอย่างนั้นทั้งที่รู้ว่ามันไม่ควรทำ นะแต่ไม่ทำเนี่ย ก็ไม่ได้ ไม่สะใจไม่สมใจ เพราะเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยโดนบุลลีไงถูกไหมครับโดนบุลลีจากคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดความหม่นหมองใช่ไหมครับ แล้วอยู่ๆจะไปช่วยเขาเหรอ มันเป็นคนดีเกินไปมันไม่ใช่มนุษย์ไง มนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีด้านมืดด้านอะไรนะครับผมมีการล้างแค้นไม่ช่วยมันบุลลี กูกูไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ครับคือหนังเนี่ยมันอิงความเป็นจริงนะครับผมตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ คนดูอะต้องเก็บไปคิด มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ มันมีแค่ ความเป็นไปได้ ในเหตุการณ์นั้นๆที่ตรงนั้นเวลานั้นน่ะ สถานการณ์เนี่ยมันควรเป็นอย่างไรนะตัวละครแต่ละตัวมันควรเป็นแบบไหน ในที่นั้นแล้วก็เวลานั้นเนี่ยตรงเนี้ย ดีมากนะครับการเล่าเรื่องตรงเนี้ย แล้วก็ตอนจบเนี่ย มันก็เป็นโศกนาฏกรรมนะครับผมที่ ต้องเฮ่ออะครับต้องถอนหายใจอะ <laughs> จริงคืออย่างงี้ครับคือตอนจบเนี่ยมันดู ผมดูคือมันเศร้านะครับผมมันเศร้าแล้วถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเรื่องอะ
Sara, ¿has oído algo?
คนดูนะครับ ดูจุดจบ จบเสร็จนะครับแล้วก็มองย้อนกลับไปในต้นเรื่องอะ แค่เรื่องการบุลลีนี่ครับ จากเรื่องเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับผม แล้วก็เกิดคนตายอะไรกันเกลื่อนเลย นี่ครับ เรื่องเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับถ้าเกิดอะทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังให้มันดีแล้วก็ไร้การควบคุมนะครับผมนะฮะเรื่องเนี้ยชัดเจนเลย แล้วหนังอะ มันมีเหตุผลมารองรับทำให้ไอ้เรื่องเล็กๆเหล่านี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้แบบจริงแบบเรียว แบบไม่โม้จนเกินไปนะครับผมมีเหตุผล มีแรงจูงใจมารองรับทุกอย่างเลย ทำให้เรื่องเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่บทหนังผมชอบ ผมชอบนะครับแม้จะเป็นหนังอินดี้นะครับผมชอบ ต่อมานะ ทีมนักแสดงหนังเรื่องนี้อ่ะมันได้นางเอกนะครับผมลอร่ากาลานะฮะนางเอกจากสเปน <laughs> คือดูไปก็สงสารว่ะ คือมันเริ่มเรื่องเลยมันโดนแกล้งเลยฮะโดนแกล้งเลยแล้วก็คือรูปร่างของดาราคนเนี้ยเขาก็เพิ่มน้ำหนักไงทำให้เป็นคนอ้วนจริงๆดูน่าเกลียดอ่ะ ไม่ใช่ดูน่ารักนะ ไม่ใช่คนอวบนะฮะอันนี้คือคนอ้วนเลยแล้วก็ไขมันเต็มไงถูกไหมฮะไขมันเต็มเลยใส่ชุดบิกินี่อะไรเงี้ย ก็โดนแกล้งแล้วก็เธอก็เล่นได้ดีอะฮะคือหน้าตาเนี่ยแบบว่าเอ้ย อายคน หลบซ่อนจากสังคมไม่อยากให้ใครเจอเป็นคนแบบ ปลีกตัวปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเธอเล่นแบบดราม่าด้วยเล่นแนวแบบตลกด้วยนะ ในบางซีนดูดกัญชานะครับผม แล้วก็ตอนสุดท้ายก็เล่นแบบเศร้าๆล้างแค้นอะไรเงี้ยคือมีหลายอารมณ์ในหนังเรื่องนี้สำหรับ นางเอกที่เล่น แบกหนังในโปสเตอร์นะฮะ ซาร่าชื่อนะฮะในหนัง คือเล่นหลายอารมณ์มากเลย ผม ว่าเธอเป็นตัวที่สำคัญในหนัง แล้วก็ทำให้หนังมันดูสนุกขึ้น นักแสดงคนอื่นไม่มีใครโดดเด่นนอกจากเธอคนเดียวผมให้เธอเลยนะฮะที่ชอบเนี่ยเพราะเธอเลยนะครับลอร่ากาลาเล่นเป็นซาร่าในPIGGYนะฮะ เป็นที่จดจำนะครับผมเป็นที่จดจำเพราะว่าหนังเรื่องอื่นที่ผมเคยดูอ่ะ ไม่เคยเห็นตัวละครที่อ้วนๆแล้วมันเล่นได้แบบถึงพริกถึงขิงได้แซ่บได้ร้อนแรงเท่าเธอมาก่อนนะครับผม ทีมนักแสดงผมเลยชอบตรงนี้เพราะลอร่ากาลานนะฮะต่อมานะ ความสนุกตามแนวหนัง หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังอินดี้แนวสืบสวนที่ใช้ได้ แต่หนังนะครับไม่ได้ขายความบันเทิงในแบบแอคชั่นระทึกขวัญหรือซาดิสไล่เชือดไล่ฆ่ากันไม่ใช่นะครับผม นะครับตรงนี้นะต้องเข้าใจก่อนนะ แต่สิ่งที่หนังให้กับคนดูจนเต็มอิ่มเนี่ยคือข้อคิด ที่ได้จากหนังซึ่งหนังอ่ะใส่มาเป็นระยะระยะเลยนะครับผม ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยฮะในด้านมิติของครอบครัว ที่เธออ่ะนางเอกอ่ะต้องเจอกับพ่อแม่นะ พ่อแม่เนี่ยก็บูลลี่นะฮะ ผมพูดอย่างนี้เลย นะครับบูลลี่แล้ว เธอก็เก็บกด คือเข้าใจแหละฮะคือพ่อแม่ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับผมเพราะว่าเขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กๆเขาเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กๆไง คือพูดอย่างเงี้ยมันพูดกันแบบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะครับผมเป็นธรรมชาติของพ่อแม่แต่ พ่อแม่เนี่ยคิดว่าเป็นธรรมชาติแต่คนที่ถูกบูลลี่อ่ะ เขา เขารับเยอะ นั่นแหละเขารับความรู้สึกอย่างนั้นมาเยอะแล้วก็จนวันหนึ่งอ่ะมันระเบิดไง นะครับผมเนี่ยฮะพ่อแม่ก็บูลลี่นะครับผมและอื่นอีกนะฮะ เรื่องของเพื่อนๆ ที่พูดไปเรื่อยเปื่อยนะไปบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้โจร มีการเข้าใจคนอ้วนด้วย ให้สิ่งที่ต้องการมันก็เหมือนเทพเจ้าไง คือทุกคนเนี่ยแม้แต่พ่อแม่นะไม่ต้องนับเพื่อนนะเพื่อนเนี่ยมันบูลลี่แน่ แม้แต่พ่อแม่ยังบูลลี่เลย นะครับผมแล้วนับภาษาอะไรจาก <laughs> เป็นใครอ่ะมันก็ต้องบูลลี่อยู่แล้วถูกไหมแต่มีอยู่คนหนึ่งนะฮะ เป็นโจรนะครับผมฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย มันไม่บูลลี่นะแล้วแถมอะฮะมันเข้าใจคนอ้วนด้วยมันเข้าใจนางเอก มันเข้าใจนางเอกว่านางเอกเนี่ยอยากกินอะไร เข้าใจเรื่องรูปร่าง ให้ผ้าไปคลุมร่างกาย แล้วก็เอ้ยมีการ ไปล้างแค้นในคนที่บูลลี่ด้วยไอ้โจรเนี่ยไปล้างแค้นนะ ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยมันทำให้ไอ้นางเอกอะมองไอ้โจรเนี่ยซึ่งเป็นคนเลวนะไปฆ่าคนเต็มเลย มองว่าไอ้โจรเนี่ยเป็นคนดี แล้วก็เป็นเทพสำหรับนางเอกอะ <laughs> อย่างนี้เลยคือบางทีนะฮะ มันก็เลวจริงมันฆ่าคนในโจรน่ะแต่ว่าในมุมมองนางเอกเนี่ย คนคนนี้ตายไปอ่ะมันก็เสียใจไงมันเหมือนกับเป็นเพื่อนแท้อะครับผม นะครับไอ้โจรมันเข้าใจคนอ้วนทุกอย่างเลยอ่ะเพราะว่าไอ้โจรเนี่ยผมมองว่านะคือหนังมันไม่ได้เล่านะแต่ผมมองว่าไอ้โจรเนี่ยมันเคยเป็นคนอ้วนมาก่อนแล้วมันก็โดนแบบนางเอก ไอ้โจรเนี่ยมันก็โดนแบบนางเอกเหมือนกัน มันก็เลยเข้าใจหัวอกของคนอ้วนที่ถูกบูลลี่ นี่นะ แล้วก็ตอนจบนะก็เกิดโศกนาฏกรรมแต่ผมไม่เล่าเดี๋ยวสปอยที่ทำให้นางเอกเนี่ย ต้องลำบากใจแล้วก็เสียใจครั้งใหญ่นะครับผม มันเป็นเส้นคือมันเป็นตาชั่งนะฮะ ระหว่างคนที่เข้าใจเรานะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ไอ้ซ้ายมือเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจ แต่ไม่ใช่ฆาตกรไม่ใช่โจร ไอ้คนที่เข้าใจเราเนี่ยมันเป็นโจรมันเลว ไอ้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่เข้าใจเราอะแต่เป็นคนดี <laughs> คือพูดยากมากเลยอะ ว่า จะเลือกใครนะ คือนึกถึงเพลงเนี่ย <laughs> นึกถึงเพลงอันนี้นะของซาซ่านะครับผม เลือกได้ไหมอะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม <laughs> เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าอย่างนั้นเลยฮะเลือกได้ไหมเลย นั่นแหละ เป็นบทสรุปที่ดีนะครับผม ความสนุกเนี่ยผมเลย ในแนวทางหนังทั่วไปในหนังแมสอะมันเฉยๆนะครับผม แต่ว่าด้านข้อคิดเนี่ยดีนะครับผม ต่อมานะ คุ้มค่าตั๋วเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่าดูใน stream ก็ได้นะครับผมมันไม่ได้ขายงานด้านเสียงภาพ หรือว่า production กำกับศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นไม่ใช่นะครับผมมันเน้นการเล่าเรื่องและให้ข้อคิดกับคนดูแค่นั้นแหละครับ ดูใน stream ก็ได้นะครับ หรือว่าใครว่างๆดูในโรงก็ดูได้เหมือนกันนะครับผมแต่มันไม่ได้ ขายอะไรด้านภาพด้านเสียง หรือด้านอรรถรส ด้านงาน production ที่ยิ่งใหญ่มันไม่ใช่นะครับผมไม่เหมือนลาลาแลนด์นะฮะอันนั้นมันขาย production ภาพเสียงที่มันเต็มที่ อันนั้นต้องดูในโรงนะฮะ ไอ้บาบิโลนอ่ะ ต้องดูในโรงนะครับผมนะครับหนังให้ข้อคิดคนดูนะตรงนี้ดีมากเลย นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญของหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ที่มันโดดเด่นนะฮะก็เพราะข้อคิดของหนังที่มันใส่มาทั้งเรื่องเลย มันเสียดสีสังคมทุกอย่างเลยนะฮะ แค่บูลลี่นี่ฮะ จากเรื่องเล็กๆนะฮะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไร้การควบคุมนะครับผม จริง นะครับ เรื่องนี้ดีนะครับดีนะฮะหนัง2ชั่วโมงนะฮะไปดูกันได้นะครับ ผมมองว่านะฮะ คนที่ชอบหนังอินดี้อ่ะไม่ควรพลาดนะฮะเรื่องนี้ เป็นหนังสเปนที่มีคุณภาพเรื่องหนึ่งเลย แล้วก็ใส่ แง่คิดการเสียดสีได้อย่างคมคาย ได้อย่างไม่ติดขัดเรื่อยๆทั้งเรื่องเลยนะครับ ผมดูกันได้แล้วนะ สรุปภาพรวมนะครับ ผมชอบนะครับผมเรื่องนี้นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและอย่าลืมนะครับ คุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้นะฮะที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ